สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตกล้องงูนะครับ ขั้นแรกเราเปิดกล่องโดยการสไลด์ฝาเปิดออกนะครับ ทั้งสองข้าง ในตัวชุดกระเป๋าก็จะมีตัวเครื่องนะครับ มีสายชาร์จ มีคู่มือ แล้วก็จะมีเลนส์ต่างๆนะครับ เลนส์ต่างๆ มีขอไว้สำหรับเกี่ยว แล้วก็มีเลนส์ที่แถมให้มานะครับ แล้วจะมีสายสำหรับเลื้อยไปตามท่อต่างๆของงู ตามท่อ
ต้องมีคำว่าเลื้อยด้วยนะเว้ยถ้าไม่เลื้อยนี่ไม่ได้เลย
การใส่นะครับ เราดูมาร์กจุดสีแดงไว้นะฮะ แล้วก็จะมีเขี้ยวด้านล่างที่มีมุมเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ การใส่เราหัน ขันสายเข้าไปนะฮะ ให้แน่นเลยนะครับ ไม่งั้นกล้องจะมีปัญหาเรื่องสายจุดเชื่อมต่อ ทำการตัวเครื่องก็จะประกอบด้วยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีไฟฉายอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านล่างไว้สำหรับการส่องนะทีนี้เราเปิดเครื่อง กดแช่ไว้ประมาณ สามสิบ วินะครับ อ่า ทีนี้กล้องเราจะมี <coughs> โหมดสำหรับเปลี่ยนเป็นกล้องถ่ายรูปหรือกล้องวิดีโอก็ได้นะครับนะฮะ แล้วตัวนี้เราจะเป็นการปรับว่าจะให้เลนส์ไปทางด้านไหนนะฮะ
อันโชคอันนี้ลิเทิม
หมุนได้ แล้วก็จะมีตัวตั้งค่านะครับ ตั้งค่าโดยการว่าเราจะเลือกระบบแบบไหนนะครับ ตอนนี้ถ้าเราต้องการถ่ายรูปเราก็กด
อันนี้รับเช็ค
เข้าไปก็จะถ่ายรูปแล้วนะครับ
หลังไปสองอันนี้
ถ้าเป็นวิดีโอ
อันนี้ไปหา
เราก็สามารถกดถ่ายได้เลยนะครับ
สามสิบหกเดี๋ยวส่งไปให้อันนี้วางบินคุณเพชรเอ้ยเพชรคุณไกด์
ได้
อันนี้ไปหาคุณชนาทิพย์
ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้เครื่องอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่กดสามารถปรับองศาที่ทำให้เครื่องนั้นได้นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จจะอยู่ด้านนี้นะครับ ครับ มี เอส ดี card เพื่อทำการชาร์จนะครับ และตัวเครื่องด้านหลังจะมีแบต อ่า เป็นแบตลิเธียม ไว้สำหรับเก็บไฟให้กับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้สามารถแกะแล้วก็เปลี่ยนถ่านได้ถ้าเสีย